ท่ามกลางสวนซึ่งเป็นที่อยู่ของนกนานาชนิด ที่นี่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนของเยาวชนตัวน้อย ผู้รักธรรมชาติ อย่างเด็กหญิงยาดารวีเกาสน หรือน้องยาหยี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ผู้ที่สนใจด้านการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการถ่ายภาพนกค่ะ น้องยาหยีเล่าว่าแรงบันดาลใจเกิดขึ้นจากความชอบของครอบครัวที่จะถ่ายภาพ และเสริมสร้างกิจกรรมยามว่างระหว่างกัน ด้วยกิจกรรมดูนก รวมถึงการพบปะของกลุ่มคนรักนกตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งทั้งหมดผสมผสานกัน ก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจในที่สุดค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนได้มาฝึกอะค่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ถ้าไม่ได้ก็แบบ
ท้อแท้ไหมอยากเลิกไหม
ไม่ ไม่ค่ะมีค่ะ
ไหน มี
ที่แก่งกระจาน ตอนนั้นก็จะไปถ่ายรูปนกค่ะ แล้วก็เห็นมีลูกอยู่ตรงรังพอดี
ลูกนกอะไรคะจำได้ไหม
หัวอะไรนะหัวขวาน
หัวขวาน หัวขวานหงอนเหลือง
ค่ะ แล้วก็ลูกนกก็กำลังให้แม่ป้อนอาหารค่ะ แล้วลูกนกก็บินออกมาพอดีค่ะ
ได้เห็นพอดีเนาะจังหวะออกจากรังถ่ายไม่ทันแต่ว่าได้เห็นด้วยตาเปล่า
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะที่ได้เห็นว่าเวลามันออกจากรัง เวลามันเริ่มบินนะคะเป็นยังไง
ล่าสุด น้องยาหยี ชนะเลิศอันดับที่ 1 โครงการประกวดภาพถ่ายนก และผีเสื้อ ในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ประจำปี 2558 ระดับเยาวชนประเภทนก ชื่อผลงานว่าจับแมลงตัวน้อย จากพณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของตนเองและครอบครัวค่ะ
โครงการเป็นโครงการประกวดภาพนกนะครับที่อยู่ในสวนสมเด็จทั้งนกทั้งผีเสื้อนะครับแบ่งหัวข้อประกวดกันก็มีรุ่นประชาชนทั่วไปแล้วก็มีรุ่นเยาวชน นะครับของน้องเนี่ยเป็นรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน15 ปีนะครับก็โดยกติกาก็คือ ต้องถ่ายภาพนกกับผีเสื้อเนี่ยที่อยู่ในสวนสมเด็จนะครับโดยปกติ คุณพ่อก็จะไปถ่ายนกอยู่แล้วนะครับน้องก็มีโอกาสก็ได้ตามไปนะครับมีกล้องมีอุปกรณ์กันคนละตัว นะฮะก็ไปถ่ายแล้วก็เราก็ตัดสินใจส่งภาพเข้าประกวดนะครับ
เพราะว่านกบางประเภทอะค่ะมีสีสันที่สวยงาม ก็แล้วก็มีประเภทที่แบบ ลักษณะค่ะ แล้วก็ ลักษณะสวยก็เลยชอบ แล้วก็อยากถ่ายอยากประกวดขึ้นมาค่ะ
กิจกรรมการถ่ายภาพเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับน้องยาหยี ในเรื่องที่น้องสนใจ ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะช่วงปิดภาคเรียน น้องยาหยีจะใช้เวลาไปกับครอบครัว เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ โดยมีคุณพ่อเป็นผู้สนับสนุน ซึ่งคุณทวีศักดิ์เกาสน คุณพ่อของน้องยาหยีเล่าให้ฟังว่า กิจกรรมการถ่ายภาพต้องใช้ความอดทน ความตั้งใจ และต้องได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง สุดท้ายคือ ความรักและความสนใจในการถ่ายภาพประเภทนี้ค่ะ
ก็เริ่มจากการฝึกนั่งบายตัวนี้นะคะ ที่บ้านก็เริ่มถ่ายรูปจากที่บ้านก็
นั่งนานไหมนั่งนานไหมคะตอนนั้นให้ฝึกนานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่ผ่านชั่วโมงหนึ่งคุณพ่อก็ไม่ให้ออกข้างนอกยังไม่พร้อมเพราะนั่งถ่ายนกต้องนั่งนานๆนั่งได้นานๆนะผ่านชั่วโมงหนึ่งแล้วไปทำอะไรต่อ
ก็ เริ่มออกไปที่ปากช่องค่ะนอกสถานที่ก็ไปปากช่องเขาใหญ่ค่ะแล้วก็แก่งกระจาน
นอกสถานที่ ก็พอฝึก ได้สักพักหนึ่งถ่ายนกที่บ้านนั่งเต็นท์พร้อมแล้วนะฮะไม่ไปรบกวนนกเขาละก็น้องก็จะออกไปนอกสถานที่นะครับก็ไปถ่ายที่สถานีเกษตรที่ปากช่องก็ให้น้องก็ฝึกถ่ายสถานที่จริงดูว่าชอบไม่ชอบด้วยเพราะว่าไปนั่งนอกสถานที่มันร้อนนะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนบางคนอาจจะทนไม่ไหวนะฮะก็ให้น้องไปลองศึกษาดูก่อนถ่ายได้ก็ค่อยๆจากพื้นข้างล่างก็ขึ้นไปข้างบนเขาใหญ่ไปฝึกถ่ายที่มันยากขึ้นนะสนุกขึ้นนกมีสีสันมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากการถ่ายภาพจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และต่อยอดในอนาคตแล้ว กิจกรรมนี้ยังแฝงด้วยความรักและเอาใจใส่ของครอบครัว สร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างกัน ปิดช่องว่างระหว่างวัยในช่วงวัยเด็กก่อนเข้าสู่วัยรุ่นอีกด้วยค่ะ